สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพบกับไอศครีมของป้าแววนะคะ ป้าแววจะขายอยู่ในตลาดบ้านส้องนะคะ เป็นรถสามล้อพ่วงนะคะ ขายไอศครีมค่ะ เรามาดูนะคะ เป็นไอศครีมกะทิสดที่มีความอร่อยมากเลยค่ะ นี่นะคะ จะเห็นว่ามีสีเหลืองๆนี่ผสมข้าวโพดด้วยนะคะ เวลาตัก
ผสมหลายๆอย่างเลยค่ะบางที
อ่าหลายๆอย่างแล้วก็รสชาติจะหอมกะทิหอมอะไรบ้างคะของป้าแววนี่
บาง รสชาติหลายๆอย่าง บางทีก็มีขนุนสุกมีลอดช่องมีอะไรเยอะแยะหมด
อ๋อขายวันหนึ่งกี่ถังคะป้าแวว
ทางเดียวก็พอแล้ว ทำไม่ทัน
<laughs> ไม่ แล้วถ้าเกิดเราเหมานี่มีเหมานี่เท่าไหร่คะ
สองสองพันสองพันห้าแล้วแต่
ได้เลยค่ะ
มาทางนี้หนูมาทางนี้ลูก
นี่เอามาเลยหวาน
ทางนั้นยืนไม่ถึง
กำลังไลฟ์อยู่นี่ติดหน้าคุณครูได้ไหมคะ
ฮะ
ติดหน้าคุณครูได้ไหมความไลฟ์ไลฟ์ค่ะไลฟ์อยู่ค่ะ
ได้ค่ะ เอาเอาถึงเพชรเลย
อันนี้นะคะ
หวานเย็นชื่นใจต้องไอศครีม
ป้าแววค่ะ
เออ นี่ป้ายมันมีหวานเย็นชื่นใจต้องไอศครีม
ใช่ใช่ อันนี้
เนี่ยถังมันนั่นมันถังมันหลุดไปหมด
อ๋อถ้าเกิดว่าเราเจอในตลาดบ้านส้องนะคะ เราเจอสามารถเรียกนะคะ เรียกซื้อได้ค่ะ เรียกชิมก่อนก็ได้ค่ะป้าแววไว้ชิมก่อนแล้วค่อยซื้อทีหลังก็ได้ค่ะ
ค่ะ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  เอาหนูไปเอาเองนะลูกเดินได้ค่ะ
ค่ะเอาเลยค่ะ
เออขอบคุณมากนะคะ
นี่นะคะ วันนี้นะคะเขามาบริการในให้เด็กๆรับประทานนะคะ มีผู้ปกครองเหมาแล้วก็มาที่โรงเรียนเวียงสะศึกษาค่ะ
บอกบอกเลี้ยงทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่เลย
เด็กและผู้ใหญ่ทานได้นะคะ
ใครจะสนก็มาสนไอ้คนเหมาชื่ออะไรก็ไม่
ค่ะ อันนี้คือข้าวเหนียวเขานะคะ จะหอมหอมมากเลยค่ะ ข้าวเหนียวของเขาจะนุ่มหอมแล้วก็ถึงกะทิดีค่ะ คือเขาใส่แบบว่า เอ่อข้าวเหนียวเขาเนี่ย
เอา
ข้าวเหนียวมูนนี่แบบว่า
เอามาไหมลูก
เป็นข้าวเหนียวที่นิ่มๆนะคะ
อร่อย
แล้วก็เราจะเอาถั่วหรือเอานมเยอะๆอย่างเงี้ยสั่งได้เลยนะคะคุณป้าแววไม่ไม่ ไม่เสียดายเครื่องค่ะเขาเอาให้ถึงใจลูกค้าไว้ก่อนค่ะ
<laughs>
นี่ค่ะดูนะคะทำเองปั่นเองใช่ไหมคะ
อืมทำเองปั่นเอง
ทำมากี่ปีแล้วคะขายไอติม
ตั้งแต่น้ำท่วมกระทุน
น้ำท่วมกระทูนพศสองห้าสามสิบเอ็ดสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดใช่ไหมคะ
สามสิบปีหนูเกิดยัง เออ เกิดเกิดอะไรยังอะเธอเกิดแต่เล็กเนาะ
เกิดแล้วค่ะเกิดแล้วค่ะ โตแล้วตอนนั้นนะคะ
อืม
แล้วขายเอาเชิญชวนลูกค้ามากินหน่อยค่ะ
<laughs>
เชิญชวน
วันก่อนให้โซ่โรสิ้นไปออก เอฟ เอ็ม ให้
เออค่ะค่ะค่ะขายดีนะคะคุณป้า
<laughs>